ก่อนอื่นเลยสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะ ก็สิบสตาร์บันเทิงของเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูผลสำรวจจากทางกรุงเทพโพลค่ะ ที่เขาได้สำรวจออกมาแล้วนะคะ ว่าศิลปินดาราคนไหนที่ประชาชนอยากจะมอบดอกกุหลาบให้มากที่สุดในวันแห่งความรักนะคะ ก็สำรวจออกมา ห้า อันดับค่ะ ทั้งชายและหญิงเลยจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เริ่มที่อันดับ ห้า นะคะ กับดาราชายและหญิงที่ประชาชนอยากจะมอบดอกกุหลาบให้มากที่สุดในวันแห่งความรักค่ะ ฝ่ายชายเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่กลับมามีผลงานทางจอโทรทัศน์อีกครั้งหนึ่งกับพี่แซมยุรนันท์นะคะ ก็ได้ไปร้อยละ เจ็ดจุดหก ค่ะ ส่วนฝ่ายหญิงเป็นของนางเอกสาวเอวบางร่างน้อยนะคะ ใหม่ดาวิกา ผลสำรวจก็ได้ไปร้อยละ หกจุดสอง ค่ะต่อกันที่อันดับ สี่ ค่ะคุณผู้ชมฝ่ายชายได้แก่พระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุนะคะที่ได้ผลสำรวจร้อยละแปดขณะที่ฝ่ายหญิงได้แก่สาวใบเฟิร์นพิมชนกค่ะได้ไปร้อยละ แปดจุดสอง ค่ะ ขยับมาที่อันดับสามนะคะฝ่ายชายได้แก่พระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ได้ไปร้อยละ แปดจุดห้า ส่วนฝ่ายหญิงเป็นของนางเอกสาวยาย่าอูรัสยาร้อยละ สิบจุดเจ็ด ค่ะอันดับสองแล้วนะคะฝ่ายชายเป็นของพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะได้ไปร้อยละ สิบสองจุดสาม ค่ะส่วนฝ่ายหญิงนางเอกสุดฮอตเบลล่ารานีร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ค่ะส่วนอันดับหนึ่งนะคะพระเอกหนุ่มที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้เลยก็คือพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะได้ไปร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้า และฝ่ายหญิงก็คือซุปเปอร์สตาร์สาวพี่อั้มพัชราภาค่ะที่ได้ไปร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเก้า เลยละค่ะ